ว้าเจอรถหล่อครับ เอา ปล่อยลมทำไมเสียพี่ โอ
ยกไม่ร้อด
ฮะ
ยกไม่รอด
<laughs> เออ
หนักหนักยางไอ้ลมแลมมาจากไหนนะพี่
ลมมาจากญี่ปุ่นนะเนี่ยปล่อยออกทำไมเนี่ยฮะ
เมืองหิมะ
เออ นี่ครับเสี่ยพีจะจัด ยางเรเดียนเหรอ
ครับ เปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนหมดเลยทำไมเล่นเรเดียนนะ
เอามาฟรีเล่นๆ
ฮะ
เอามาฟรีเล่นๆ
วิ่งดินมันลื่นดิเรเดียนนะ
<laughs>
โอ
ยาง้ ยางผ้าใบมันปัญหาเยอะ
ปัญหาเยอะเหรอ โอ้ยเจอเรเดียนก็ปัญหาเหมือนกันแหละ
เรเดียนไม่ปัญหาเรเดียนระเบิดเลย
ฮะ
เรเดียนระเบิดเลย
ปัญหานี่แพงกว่า
ไม่แพงพี่
<laughs> จริงเหรอ
ยางธรรมดาสามพันเก้ายาง
อันนี้นี่จะใส่เรเดียนแบบยางในเหรอหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ยางในครับ ยางธรรมดานี่
ว่าจะแบกขึ้นได้ไหมเนี่ย
สามพันสามพันเก้า
ต้องปล่อยลมบอกก่อน
ยางยางยางในอีกแปดร้อยยางรองคออีก
เอานี่อันนี้ซื้อกระทะพี่เท่าไหร่พันหนึ่ง
ฮะ
<laughs>
<laughs>
เอาผมยางเนี่ยนะ
ยางผมไม่ได้ใส่หรอกพี่ยางมันเตี้ย
เออ โอ้
ยางพวกนี้ให้รถสไลด์
นี่เอาไปขายต่อได้เลยยางอ่ะ
ไม่ได้ขาย
เขาซื้อเส้นละร้อย
โอ้ นี่ครับยาง
โอ้ใช้ได้อยู่
ยางนอก ของแรดิโตนด้วย
เนี่ย
ใครสนใจทักมานะครับ
ใครสนใจทักไปหาเสี่ยพีนะอยู่บ้านเสี่ยพีครับ
ฟรีครับ มาเอาเองด้วยฟรี
พี่ไม่ช่วยยกนะเพราะพี่ยกมาให้แล้ว
แล้วผมจะยกยังไงเนี่ย ตาย
ยกขึ้นเลยแบกขึ้นเลยเออนั่นแหละ
ต้องยกดำหน่อยมั้ง
ยกดำยกดำยกดำ เพราะว่าผมไม่ช่วยนะเพราะว่าผมยกมาให้แล้ว <laughs> ขายให้แปดร้อยเอง เนี่ยของเก่านอกเลยอย่างสวยอ่ะ อันนี้มันฝุ่นมันเกาะมันเลยดูแบบขี้เหร่ขี้เหร่จริงมันสวยนะครับ โอ้นั่นไงยางเขานั่นน่ะ โอ้ยจะเล่นผ้าใบ เอ้ยยางไอเรเดียน แล้วกระทะไอ ข้างนอกใส่อะไร
จีบพี่
ฮะ
ไอจีบ
ไหน โอ้ ปาด อันนี้เก่านอกเหรอ
ครับ เงานอกปัดเงา
ขัดเงามาแล้ว
ครับแต่ไม่ใช่ของโทฟี่
โอ้โห จัดแปดน็อตเลย เปลี่ยนอยู่ไหนนี่
ฮะ
เปลี่ยนอยู่ไหน
ร้านนางรองใหญ่อะพี่นางรองยางยนต์โอ้
อ๋อ โอ้
ไม่เหมือนลมไม่ออกเลย
โอ้ยแค่นี้ยกไม่ไหว
ดูยางผมยกคนเดียวนะ
ต้องให้พี่ช่วยยกไหมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลองดูก่อนลองลองดูดูฝีมือเขาก่อน โอ้ ยเดี๋ยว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 
เหล็กร้านยางเก่านะนี่
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่ไหวเดี๋ยวพี่ช่วยเออเอาเดี๋ยว ลองดูความสามารถของเขาก่อน
มันต้องไหวอยู่แล้วพี่
เอาต้องไหวดิ เฮ้ยเฮ้ยจะยกเหวี่ยงเลยเหรอ เดี๋ยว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 พี่วางโทรศัพท์ก่อน <laughs> มาเอามาอีกอัน ไปแล้วหนึ่งขึ้นไปแล้วหนึ่งโอ้หนักเหมือนกันว่ะ ปล่อยลมก็หนักคือเก่า ไม่เกี่ยวหรอกมั้ง
ที่ผมปล่อยไม่หมด
ปล่อยหมดสิ ว่าหนักเหมือนกันว่ะ คนตัวเล็กกับคนตัวเล็กเนาะ ว่ารถเขาสะอาดแท้วะ รถสะอาดแท้
ล้างแล้ว
อ๋อ
จอดสองอาทิตย์แล้ว
จอดสองอาทิตย์แล้ว บอกดำสี่ตันเนาะ โอ้เสียงเครื่องเขานิ่มดีนะคันนี้ นี่ นิ่มมากเลย แล้วก็ใส่ครอบแบตมาให้ด้วยนะแจ๋วเลย กันขโมยได้ครับ เอาแล้วเวลายกออกยกไงวะเนี่ย ต้องถอดหรือเปล่า หรือว่ายกขึ้นอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้เลยเนี่ย ต้องถอดตัวนี้เลยหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าตรงนี้ก็ ถอดไม่ได้โอ้ มันต้องถอด ชุดนี้เลยนะถึงจะเอาแบตไปได้ นี่ ไอ้นี่โครเมียมเหรอ
มีเนียมพี่
เออมีเนียมเหรอ
จะย้ายอันนี้ไปไว้หลัง
อืม อันนี้ไม่ค่อยสวยเหรอ
อันนี้สวยกว่า
เนาะอันนี้ใส่ข้างหน้าเนาะ
ใช่ครับ
อันนั้นใส่หลัง อูสงวนศักดิ์นะครับคันนี้ เจ็ด อี เนี่ย บางคนนี่หนาดี อะไรนี่อ๋อนี่ไงนี่ช่างช่างที่ remap ดีๆนะนี่นี่นี่ วุฒไวริงนะครับนี่ ใครที่ เจ็ด อี มีปัญหานะครับนี่ติดต่อเบอร์นี้เลยนะวุฒไวริงครับ นี่ ผมบอกเลยว่า เขาทำดีมากเลย เห็น ผมเห็นรถเสีย เสียโอน่ะ นี่วุฒไวริง วุฒไวริงไม่ใช่วุฒดินด่วนนะครับนี่วุฒไวริงนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยโทรไปเลย รับจบ อีสุแกทำหรือเปล่าน่าจะทำนะอีสุทำหมดเลย วุฒไวริงครับ ศูนย์หกสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด ห้าหกสี่เก้า เออนี่ วุฒไวริง โอ้
อะไรวะ
โอ้ ไม่พาแฟนมาด้วยให้แฟนช่วยยก
ให้เรียนครับไปเรียน
โอ
เรียน้ครับ
ไปเรียนเหรอ
ครับ
อันนี้ต้องพี่ช่วยไหมนี่ <laughs> เอาลองดูใหม่เพราะว่า
ไม่ต่าง
ปล่อยลมหมดแล้วลองใหม่
หมดที่ไหนอ่ะมัน
ฮะ
เหมือนมันไม่ออกเลย
จริงเหรอ
ต้องถอดสอนอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววุฒวุฒไวริงนี่เขาอีสุเขาทำไหม
มีอะไรนะพี่
เนี่ยวุฒไวริงเขาทำทุกทุกรุ่นไหม
remap ทุกรุ่นครับ
ทุกรุ่นเลยเหรอ
ครับเดินสายไฟเก็บสายไฟ
อ๋อ ทำดีเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
แล้วแค่นี้ทำรถใครไอ้คันไหนไอ้
ทางวุฒิเลยครับทางวุฒิเลยครับครับ
ใครทำให้ วุฒเหรอ อ๋อ
ทางวุฒิเลย
เออ
ตอนออกมาที่แรกมันไม่แรง ก็เลย
เจอวุฒไวริงไปแรงเลย
ต้องเจอวุฒิดัมซิ่ง
วุฒดัมซิ่งเหรอ
<laughs>
<laughs> เอายกดิ
นี่ไปช่วยหน่อย
<laughs> เอาเผื่อไว้อันนี้เผื่อไว้เอาเอาเดี๋ยวแกล้งก่อนแกล้งก่อน
ไหวป่ะพี่
เอือ โอ้ นี่ไปแบกปูนแบกข้าวไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ยมันสูงอ่ะ
มันสูงเหรอ
ไอ้ช่วยด้วย
<laughs> เอาเอา
มันไม่มีที่จับ
จะมีความสามารถเอาไปได้เออเออเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบได้
เกือบตายเลยพี่
เกือบตาย <laughs> เกือบโดนล้อทับตายเลย โอ้เอาเดี๋ยวผมต้องช่วยอีกแล้ว
อู้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่รู้แล้ว
ฮะ
เอ็งปล่อยลมยาง
อ๋อมันจะได้เตี้ย
เออ
โอเคมีฐานที่ไหนมันสูงกว่าผมล่ะ โอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยยกเขาก่อน
้
เอาเรียบร้อยครับ ว้าหนักเหมือนกันเนี่ย น่าจะ สามสิบโลได้มั้งนี่
ฮะ
สามสิบโลแล้ว
ได้อยู่พี่
เนาะ
รวมๆนะ
ว้า ไป
ร้อยวันยี่สิบโลอ่ะพี่
เนี่ยหนักนะ
หนักเพราะผมเปลี่ยนคู่หน้าไปน้ำหนักหายไปสี่สิบโล
กว่า
ไปไหน ไปไหน
ไปงานบุญ จี เอ็น จี โอ้ โอ้ย เอาสามเอ็มมันติดตรงนี้นะ
ได้
โอ้
ก็มีหน้ารถแล้วครับคันหนึ่ง
เหรอ
ได้เลย เสื้อผมได้ยังพี่
เสื้อยังไม่มาเลย
ขอขอขอตัวนี้ผมก่อนเอาของตัวนี้
โอ้ยพี่ใส่อะไรอ่ะ
แรกของผม
โอ้ ไปอ่ะ จ่ายตังค์มาด้วยอ่ะ
จ่ายเลย ห้าร้อยใช่ไหมพี่
โอ้สองพัน
สองพัน
เออ
มีไม่ถึงไงพี่
มีเงินก็เปย์แต่สาวแล้ว
อืม
นี่อยู่หน้าโลตัสเลยครับเนี่ย
เลขบัญชีพี่
ฮะ
เลขบัญชี
กรุงเทพ สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
สี่เจ็ดสาม
สี่เจ็ดสาม
สองหกห้าเก้า กรุงเทพ
ครับผม
ไม่ใช่นนท์นะ
สองร้อยใช่ไหมพี่
โอ้ อุตส่าห์ไปเอามาให้โน ค่าน้ำมันด้วย
ได้แล้วครับหมดแล้วครับ
เท่าไหร่
โอเคนะ ดูพี่ดูดูเลือด
โอ้ย มีรถราคาเกือบล้านในบัญชีไม่มีเลยโอ้โห ตายเลย แต่งรถหมด
เลิกแต่งแล้วพี่
ว่าอยากได้ยี่สิบตันอยู่เลย สวยดีเอามาจากไหนนี่
เอาอะไร
อ๋อ
ออกรถออกรถผมสั่งให้
นี่นะ
ครับ
สวยดีมันมีไฟไหม
ไม่มีพี่แต่มันมันจะมีตัวมีไฟอยู่
ไม่มีเหรอ เออไอติมไหมเฮ้ยเรียกไอติมหน่อยดิ
ไม่ทันแล้ว
โอ้
มัน สั่งของแปะอะพี่
ฮะ
แปะ
อ๋อของแปะเหรอ
แปะ
อ๋อเท่าไหร่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
แปะ สามร้อยห้าสิบ
ฮะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ อ้าวไม่แพงไงล่ะ สวยดีดิ
แต่ว่า
แต่พี่อยากได้แบบตัวมีไฟอ่ะหึ
สติ๊กเกอร์เหรอ มันมีมันมีแบบสติ๊กเกอร์ด้วยนะ
สติ๊กเกอร์ไม่สวยนะ
สติ๊กเกอร์เหมือนเรา
แต่อันนี้มันสวยดีดิ โอ้รถสะอาด แหม
พันสามพร้อมถอดพร้อมขาประคอง
มีหนวดด้วย
หนวดกุ้งครับ
อ๋อ
พันสาม
เนี่ยหนวดกุ้งเนี่ยนะ ข้างละพันสาม ว้ารถเยอะใช่ปะ คู่ละพันสาม
คู่พันสามพร้อมขาประคอง
อ๋อของเสียน้อยเหรอ
ใช่ครับ
เอาอะไรแต่ง
เอาไปเลยพันสาม
อ๋อจะขายเหรอ
ขายครับขายขาย
ขายทำไมอ่ะ
รอ เราจะไปทำกันชนครับ
กันชนยื่น อ้าวคันนี้ไปไหนนี่ เออ ไป
ครับเจอกันใหม่ครับ
ครับผม เมื่อกี้ทางหลวงเพิ่งไปเอง เนี่ยทางหลวงจอดอยู่ตรงนี้เลยเมื่อกี้นะ ไม่งั้นเซ็ตนี่
อะไรนะพี่
เมื่อกี้ทางหลวงจอดอยู่ตรงนี้เอง
เคลียร์แล้ว
อ๋อ
เคลียร์แล้ว
<laughs> ไปเออ
ครับครับ
เออ โอ้ รุ่นไหนอะ รถเยอะครับ ออกมาตรงนี้มันเป็นไฟแดงไง ไปไป บายบายครับคลิปนี้